สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ประวัติเหนือดิสรยา ลูกสาวคนสวยสุดน่ารักของกบปภัสรา เป็นทายาทนางงามที่ได้รับความสวยมาจากแม่แบบเต็มๆเลยทีเดียวสำหรับเหนือดิสรยา ลูกสาวคนสวยของเอพรเทพ และกบปภัสรา ที่เธอคนนี้มีทั้งความสามารถและความสวยจนต้องจับตามองเลยทีเดียว วันนี้สนุกแคมปัส เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติเหนือดิสรยา สาวสวยหน้าใส ทายาทนางงาม ลูกสาวกบปภัสราคนนี้ให้มากขึ้นสักหน่อย ประวัติเหนือดิสรยา เหนือ มีชื่อจริงว่าดิสรยาเตชะไพบูลย์คุณพ่อคือเอพรเทพเตชะไพบูลย์คุณแม่คือกบปภัสราเตชะไพบูลย์เคยศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจาก International School Bangkok กำลังศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาการจัดการสื่อสาร หลักสูตรนานาชาติ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เหนือดิสรยา เป็นลูกสาวของเอพรเทพ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และกบปภัสรา อดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 1988 จึงไม่แปลกเลยที่เธอจะมีความสวยที่ได้มาจากคุณแม่แบบเต็มๆ ส่วนเรื่องความสามารถนั้นก็เรียกว่าได้มาจากคุณพ่อ โดยเธอเก่งทางด้านกีฬาอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเคยเป็นนักกีฬาแบดมินตันมาก่อน รวมไปถึงเล่นวอลเลย์บอล และเป็นตัวจริงของทีมวอลเลย์บอลในสมัยที่เธอเรียนอยู่ที่ International School Bangkok อีกด้วย ส่วนในตอนนี้เหนือดิสรยากำลังศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาการจัดการสื่อสารหลักสูตรนานาชาติ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ